สวัสดีคร
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
ั บ
Channel ค่ะพี่น้องโอ้มื้อนี้จัดเมนูจุอีกแล้วค่ะพี่น้อง
เฮ้ย น้องจุน้องงัวครับมื้อนี้พุ่นน่ะเฮ้ย
มื้อนี้ได้น้องงัวมาจุจุน้องวัวไข่สาใหญ่ๆจัดมากับแจ่วได้บักเขือ
ผัก
ผักสลัดแหน่ อ่ะ
อ่ะ
<laughs>
ผักสลัดครับนี่ก็ได้ครับ กับผัก โหระพา
ให้เว้านำแหน่ว่าเด้อ
<laughs> นี่
เอา
มามาครับ
มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
จุน้องงัวครับมื้อนี้ เฮ้ย น่า
ตัดออกก่อน
เบากำบนตาแดง
เอาจั่งซั้นเลยบ่
อืมอืมเห็นบ่
อ่า ต้มอันนั้นอยู่
ซอย ต้มมันเปื่อยครับ
ต้มเปื่อยดีอยู่ อ้าว
มามาครับ จุนำกันมื้อนี้
จัดไข่สาให้แล้วเจ้าของก็เอาอันนี้พี้เด้พี่น้อง ฮากกล้วย ของแซ่บ อืม ดูเขาก่อน
เอาเปิดใหม่บ่อืม
เปิดแล้วเอ้า
<laughs>
อืม อืม
โอ้แจ่วจวดเลยนะมื้อนี้
น่องใหญ่ๆ จัดมาสี่กิโลพี่น้องเอ้ย
นี่บ่จะตัด
หึ ไป ก็มีอ่ะ เอากรรไกรก็ได้ จัดจุเบิ่ง เทื่อก่อนแซ่บ จำแรงบ่ได้
นี่เด้อ เนาะ นี่ ตัวหากกล้วย ตัวมันแสบ เอาตัวนี้ครับไม่นึง
ยืนคำฟังเอามาพี่
ครับฟัง ฟังนี้มีหากกล้วยได้ฟังนี้ ที่ขับโอ้ย เหมือนเฮ็ดเองเฮ็ดเองนี่เหมือน
โอ้โอ้ ตัดตอนเอออ่ะ อืม โหระพาเข้ากันบ่น้อ นั่นก็
เฮ็ดตึก
อืม อืม แซ่บอยู่ อืม เป็นตาเผ็ดอะ
หืม
ตุ๋ยคักขนาดเลย อืม
ข้าวเหนียวบ่
อืม
โอ้ย เจียวนี่ เผ็ดสุดยอดโลดนั่นแหละ ทานเพิ่นก็บ่แซ่บ
อืม มันซ่อนไข่สาเลยพี่น้อง พู้นน่ะ ไข่สาใหญ่ใหญ่ เอามาเบิดแบบเบิดหนองเลย
กล้วยให้
อืม อืม
บวงมาจากมาสดโอ้คือสิบ่ได้สดดอกมื้อนี้
เอาบ่
อือมันมีอยู่คือ แม่ว่าเอาบ่วะ
ลืมคิดพ้อ ลืมคิดพ้อหมายถึงหยัง โอ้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  <laughs> ดีตบเลย เพิ่นเฮ็ดแจ่วเผ็ด เผ็ดแรง
เฮ็ดเองเผ็ดเองนะมื้อนี้
ถ้าไปกินเบิดนี่ก็คักเติบอยู่เดะ <laughs> เอาซ้อนแต่ข้าวเหนียวติดมือ อืม
อ๋อโอ้กินไปนำตัดไปนำได้รสชาติขนาดเด้
ที่แรกร้อนร้อนเย็นแล้ว
อืม
อ่ะพอละ
พอแล้วบ่
อืม
อืม
พอก่อน ป่านนี้สิอั่นเบิดบ่บัดนี้
อืม
อิหยังน้อ วัวน้อยร้องบ่ อ่ะ อ่ะ
หน่อยฮ้อน
อืม อืม คนฟ้าว
หือ
ต้องได้เบรกไว้เจ้า
อืม
ฟ้าว <laughs> อืม อืม เป็นจั่งใด เฮ็ดเองเผ็ดเอง เอ้า อืม อันนี้ดับกลิ่นอยู่นะ
อืม อืม
แต่ที่จริงก็บ่ บ่ได้ มันบ่คาวดอกพี่น้อง เวลาต้มเราใส่เครื่องหลายหลาย หัวสิงไคแหน่ ใบบักกูดนำ ต้มใส่ อั่น ใบขามอ่อนนำ อืม เป็นจั่งใดเทิงกินเทิงไห้เลย
<laughs> แซ่บอยู่ครับมื้อนี้
หากกล้วยมัน มักแบบว่ามันหยำกึดกึดดี อืม ตัวเป็นไข่สาก็ไข่สาใหญ่ใหญ่ซะล่ะ เนาะ
ไข่สาใหญ่ดีเนาะงวดนี้
อืม
โอ้ยจัง แห้งหลาย
มือก็ปานว่ามันไปเล่นดินมาเนาะ
เบากำใส่กระดาษทิชชู่ดูนะครับมัน
จิ้มน้อยๆก็ได้
มันจึงถึงใจว่า
ต้องกินทั้งไห้ เนาะ อืม น้องบ่แม่นน้องน้อยๆเนาะน้องหนึ่ง
น้องใหญ่เด้นี่
อืม
อ่า
ดาลิ้น
นี่บอกไข่สาที่เนาะ นี่ไงได้ไหม
อ๋อ
เออ
ไปกับแม่ ก็จัดหลายอยู่
เห็นมีหากกล้วย
ก็จั่งว่าเอาตั้งแต่อันนี้แหล้วก่อน
ผู้ต้องมัก ผู้ต้องมักหากกล้วย ข้อยมักไข่สาครับข้อย
ไข่สามันก็อันแน่นท้องไว
อืม อืม
เอามาบ่หลายเป็นหยังกินบ่เบิด อือ อิ่มก็ อิ่มก็พอ <laughs> อือ อืม ออนซอน ไข่สาใหญ่ใหญ่
เฮ็ดเผ็ดโพดครับแจ่ว เฮ็ดเจ้าของเฮ็ดเองดอกผู้อื่นเฮ็ด อืม
อิ่ม
อืมอืม
อืม
เอาอีกไข่ก่อน
เอามา บ่แม่นน้อยเนาะ ยกมาเบิดอันพวง พวงหนึ่งเลย น่องหนึ่งเลยนะ นี่แหละจั่งว่าเพิ่นว่าเพิ่นต้องอ่อมกินกับผัก กินกับผักแล้วก็ต้องได้ซดน้ำ ซดน้ำหยุบผักนะ แต่ว่าน่องหนึ่งเวลาเราเอามาอ่อมมันก็ได้หม้อบักใหญ่เนาะ ยายได้เป็นสิบบ้านพู้นนะ <laughs> บ้านละเล็กละน้อย
โอ้ มื้อนี้จวดขนาดครับแจ่ว แซ่บครับใส่กับแจ่วหัวผักบัวเนาะครับเนาะ มันก็สิเผ็ดจักหน่อยมื้อนี้
กินหยัง กินน่องวัว
น้องงัวครับมื้อนี้
น่องวัวไข่สาใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ได้มาน่องหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดมันก็น่องใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ บ่เบิดเลยมื้อนี้ อิ่มส่ำนี้ก็คือเอาส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ บรรยากาศยามมื้อแลงกำลังดีพี่น้อง ว่าสิถ่ายให้มันได้ทันเที่ยงก็เลยบ่ บ่แม่นเที่ยงซ้ำ กลายเป็นบ่ายเพื่อสิเฮ็ดแล้ว เพื่อสิต้มแล้ว ได้น่องมาแบบ ไข่สาแบบใหญ่ใหญ่เลย อะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ